สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีค่ะช่วงนี้ใครวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆส่วนภาคใต้ต้องรับมือกับฝนตกหนักเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นเกิดฝนตกหนักรวมถึงมีคลื่นลมแรงอีกด้วยสาเหตุก็เนื่องมาจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางขณะเดียวกันค่ะยังได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนกลางอีกด้วยจึงดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและเกิดฝนตกหนักได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้ภาคใต้ฝนจะเบาบางลงแล้วนะคะเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ค่ะก็จะเคลื่อนไปปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลต่อไปภาคใต้มีฝนลดลงหลังจากนี้อีกด้วยส่วนประเทศไทยตอนบนค่ะช่วงนี้มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงแล้วดังนั้นพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมีหมอกเพิ่มขึ้นมีหมอกในตอนเช้าอีกด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะก็ยังคงมีลมทะเลพัดพาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนกรุงเทพมหานครก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาได้จนถึงปลายสัปดาห์หน้าเลยแต่หลังนั้นค่ะก็จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่เข้ามาปกคลุมก็จะทำให้พื้นที่ของประเทศไทยตอนบนได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้อีกด้วยนะคะ ขณะที่หลายคนที่ติดตามการกับความคืบหน้าของพายุเนสาดตอนนี้ค่ะสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่ยังต้องติดตามกันก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะคะมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุแล้วก็จะเคลื่อนผ่านที่ฟิลิปปินส์หลังจากนั้นจะลงสู่ทะเลจีนใต้ต่อไปดังนั้นค่ะจะมีผลกระทบต่อบ้านเราได้โดยเฉพาะบริเวณด้านตะวันออกของภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้นะคะโดยบิ๊กไฟว์เตือนภัยในวันนี้ค่ะต้องเตือนในพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้แล้วก็ต้องระวังไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยขณะที่คลื่นลมฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ส่วนฝั่งอ่าวไทยค่ะขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะจะมีคลื่นสูงมากกว่าปกติอีกด้วยค่ะ โดยข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปพื้นที่น้ำท่วมในวันนี้ค่ะเท่าเดิม สามสิบสอง จังหวัดในจำนวนนี้ ยี่สิบแปด จังหวัดอยู่ในประเทศไทยตอนบนค่ะโดยตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว หก รายด้วยกันแล้วก็มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนเกือบ สี่แสน ครัวเรือนนะคะส่วนในพื้นที่ของภาคใต้ค่ะได้รับผลกระทบ สี่ จังหวัดที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่สตูลและก็สงขลาแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้สถานการณ์มีแนวโน้มคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่องค่ะ มาดูสภาพอากาศรายภาคกันหน่อยค่ะใครวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์พื้นที่ภาคเหนือค่ะมีฝนตกโปรยปลายลงมาได้บ้างแต่ก็มีอากาศเย็นอยู่ในตอนเช้าๆนะคะอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบหก องศาส่วนต้นสัปดาห์หน้าค่ะก็จะมีหมอกเพิ่มขึ้นแล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอีกด้วยไปกันที่ภาคอีสานกันหน่อยค่ะในช่วงวันสองวันนี้ก็จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบหก องศาได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆในตอนเช้าๆขณะที่สัปดาห์หน้ามีหมอกเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ภาคกลางค่ะวันสองวันนี้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาด้วยขณะที่ต้นสัปดาห์หน้าก็จะมีหมอกในตอนเช้านะคะแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยไปกันที่ภาคตะวันออกกันหน่อยค่ะ วันนี้วันพรุ่งนี้มีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะต้นสัปดาห์หน้ามีหมอกในตอนเช้ามีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนเยอะค่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งในทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนต้นสัปดาห์หน้าก็มีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนะคะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ใครเดินทางท่องเที่ยวทะเลวางแผนกันให้ดีค่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะวันนี้วันพรุ่งนี้ค่ะมีฝนเยอะร้อยละแปดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งในทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแล้วก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมีฝนตกโปรยปลายลงมาได้บ้างค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยส่วนในช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะก็จะมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันนะคะอากาศร้อนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครจะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้ตรวจสอบการเดินทางกันให้ดีค่ะเพราะว่าบางพื้นที่นั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่แล้วก็มีดินสไลด์อีกด้วยโดยข้อมูลของกรมทางหลวงมีการแจ้งว่าบางพื้นที่ที่รับผลกระทบก็คือ สิบ จังหวัดสามสิบแปด แห่งแล้วก็ไม่สามารถสัญจรได้ถึง ยี่สิบหก แห่งด้วยกันสูงที่สุดที่ไม่สามารถสัญจรได้นะคะก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษ แปด แห่งค่ะอุบลราชธานี หก แห่งพื้นที่อื่นก็อย่างเช่นมหาสารคามภูเก็ตกระบี่อ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีพื้นที่เหล่านี้นะคะก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ดังนั้นก่อนการเดินทางตรวจสอบเส้นทางกันก่อนค่ะที่สายด่วนของกรมทางหลวงก็ได้นะคะหนึ่งห้าแปดหกแล้วก็ที่กรมทางหลวงชนบทค่ะหนึ่งหนึ่งสี่หกรวมถึงตำรวจทางหลวงค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าสามค่ะสามารถโทรสอบถามกันได้เลยนะคะส่วนใครที่เดินทางท่องเที่ยวแล้วต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมค่ะถ้าเห็นว่าน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าไปค่ะแม้ว่าระดับน้ำไม่สูงทักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ากระแสน้ำเชี่ยวนั้นอาจจะพัดพาตัวเราไปได้แล้วก็อย่าฝ่าฝืนในการขับรถผ่านในพื้นที่ที่มีกระแสน้ำแรงค่ะเพราะว่ากระแสน้ำนั้นสามารถพัดพารถเราไปได้ด้วยและสุดท้ายค่ะใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวถ้ามีการแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่หรือแม้แต่ประชาชนต้องฟังเขาด้วยนะคะอย่าฝ่าฝืนโดยเด็ดขาดค่ะเพราะว่าหากขับรถฝ่าไปแล้วรถเอาอาจจะเสียหายได้หรือไม่ก็เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ส่วนสภาพอากาศในต่างประเทศในวันนี้ค่ะใครจะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ของปักกิ่งของประเทศจีนค่ะช่วงนี้เตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆกันได้เลยค่ะที่ปักกิ่งนั้นมีอากาศหนาวในตอนเช้าส่วนที่ริยาดค่ะตรงกันข้ามเลยริยาดซาอุดิอาระเบียนั้นมีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยไปกันที่ยุโรปกันหน่อยค่ะที่มอสโกลอนดอนปารีสช่วงนี้มีฝนตกโปรยปลายลงมารวมถึงยังมีอากาศหนาวในตอนเช้าอีกด้วยส่วนที่ทวีปอเมริกาอเมริกาใต้ค่ะริโอเดจาเนโรของบราซิลนั้นมีฝนตกโปรยปลายลงมาอากาศก็ใกล้เคียงกับภาคใต้ของบ้านเรานะคะส่วนที่แวนคูเวอร์เม็กซิโกซิตี้มีทั้งฝนแล้วก็หนาวอีกด้วยทวีปออสเตรเลียค่ะที่ซิดนีย์มีฝนแล้วก็มีอากาศเย็นสบายส่วนที่เมลเบิร์นและออกแลนด์นั้นมีทั้งฝนแล้วก็หนาวเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสีสันในต่างประเทศในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่าอัศจรรย์โดยปกติแล้วค่ะเราจะไม่ค่อยเห็นน้ำในทะเลทรายสักเท่าไหร่ค่ะแต่ที่นี่ค่ะมีทะเลสาบอยู่ในทะเลทรายค่ะทะเลทรายที่นี่นะคะมีชื่อว่าทากาลามากันซึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์มีขนาดกว้างใหญ่มากเลยค่ะบนพื้นที่กว่า สองแสน ตารางกิโลเมตรแล้วก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรด้วยกันทั้งนี้ค่ะพื้นที่ดังกล่าวบางครั้งก็มีอุณหภูมิสูงถึงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนานหลายสัปดาห์แต่ว่าน้ำก็ยังคงอยู่ในทะเลสาบอยู่นอกจากนี้ทะเลสาบแห่งนี้ค่ะก็ยังมีโอเอซิสอีกจำนวนมากด้วยนะคะที่นี่ค่ะเขาสามารถปลูกได้ทั้งองุ่นแล้วก็แตงโมอีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์อีกด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นภพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ